นั่นแหละเอาลูกหนีก่อนเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เจนนี่ ไม่นะเจนนี่ โอ้ยแม่พาผมมาทำไมเนี่ย โอ้ยเผ็ดมากเลยโอ้ยทำไมมันเผ็ดขนาดนี้โอ้เจ้าหนู นี่ฟังนะ เดี๋ยวแม่ว่าก็เท่านี้ก็น่าจะดีนะเพราะถ้าร้อนกว่านี้เนี่ย มันน่าจะลวกผิวนะคะเอ๊ะลวกผิวคืออะไร มันน่าจะร้อนเฮ้ยเจ้าเด็กคนนี้ เฮ้ยขัดขวางความสุขของฉันจริงๆนักร้องเปิดหมวกเดี๋ยวเราต้องให้ติปนักร้องเปิดหมวกก่อนนะคะนี่นะคะติปค่ะไม่ค่อยมีเงินนะคะแต่ว่าให้ติปนักร้องเปิดหมวก คือเขางานดีมากเอ๊ะหรือว่าเราจะ มีลูกกับนักร้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ 100 Baby Challenge นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเจนนี่นะคะและน้องออนิวนะคะตอนนี้เนี่ยเจนนี่ก็ เป็นคุณแม่น้องออนิวอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ ในที่สุดเราก็มีลูกชื่อน้องออนิวนะคะอยากเป็นคุณแม่น้องออนิวนะคะเพราะว่าชื่อนี้เนี่ยน่าจะฮิตกันมากๆนะคะก็เลยอยากให้ลูกชื่อน้องออนิวเหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยว EP นี้นะคะ EP หน้าเนี่ยเราก็จะต้องหา เป้าหมายรายต่อไปด้วยนะคะใครอยากตั้งชื่อลูกช่วยเราเนี่ยก็สามารถเม้นกันเข้ามาได้นะคะไม่มีธีมอะไรเลยนะคะอยากจะให้ชื่ออะไรก็บอกกันเข้ามานะคะเดี๋ยวจะเอาไปตั้งเนาะก็ตอนนี้นะคะ บ้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรกเนาะตู้เย็นก็พังนะคะเดี๋ยวเราก็จะซ่อมตู้เย็นก่อนแล้วก็เอาขยะไปทิ้งนะคะเราก็ทำการซื้อ ที่ทิ้งขยะแบบรีไซเคิลมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราค้นหาชิ้นส่วนก่อนนะคะว่าจะมีชิ้นส่วนไหมคุณฮันโทรมาชวนไปคาราโอเกะไม่ไปนะคะเพราะว่าต้องเลี้ยงน้องออนิวนะคะเป็นคุณแม่น้องออนิวต้องอดทนค่ะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผู้ชวนไปไหนเนี่ยเราก็ยังไม่ไปละกันนะคะถูพื้นด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพื้นห้องเนี่ยสกปรกมากๆเลยนะคะทุกคน ก็จะเห็นว่าแบบงานบ้านเยอะมากเลยนะล้างจานแล้วก็มีเอาผ้าไปซักด้วยนะคะคือหลายคนอาจจะไม่รู้เนาะบางทีเราก็เล่นแบบนอกรอบด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็บางครั้งเราก็เล่นไปอัดไปแล้วก็ตัดมาแบบไม่ได้ตัดมาทั้งหมดนะคะเพราะว่าตัดมาทั้งหมดน่าจะใช้ระยะเวลาแบบ2 ชั่วโมงคนดูน่าจะเบื่อกันนะคะก็จะพยายามตัดมาแบบเล็กๆน้อยๆเนาะแต่วันนี้เนี่ยเราก็จะทำให้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเล่นเยอะมากเลยนะทั้งแบบ ดูแลบ้านนะคะเลี้ยงเด็กนะคะนี่เลยนะคะเราก็กำลังเลี้ยงน้องออนิวเนาะทำให้น้องออนิวเนี่ยหัด กลิ้งหัดคลานให้ได้นะคะเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยได้ทานอาหารนะคะลองชิมอาหารถ้าชิมอาหารได้เนี่ยเราก็จะ ได้ให้น้องเติบโตเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าน้องจะได้หรือเปล่านะคะการผงกหัวครั้งแรกปลดล็อกนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องผงกหัวได้นะคะ ก็ยังทานไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ฝึกก่อน คุณฮันโทรมานะคะคุณฮันบอกว่าเฮ้เจนนี่ฉัน คิดว่าฉันหลงรัก อาคันซ่า อาคันซ่าคือใคร เราจะเลือกอะไรดี ฉันคิดว่า เธอนั้นเหมาะกับคุณไม่ เราเลือกว่าแล้วแต่หัวใจของเธอละกันถ้าคิดว่าคุณรักคุณอาคันซ่าคุณก็ไปเลยค่ะคุณฮันไม่ต้องสนใจเจนนี่ก็ได้นะคะเพราะว่าเจนนี่เนี่ย ต้องการมีลูก100คนก็อาจจะต้องเจอผู้ชายอีกเยอะแยะมากมายส่วน น้องออนิวเนี่ยก็ มีพัฒนาการที่ดีนะคะแล้วก็น้องมิโกโตะเนี่ยก็ค่าเต็มแล้วนะคะเต็มทุกช่องเลยนะคะนี่555หมดเลยเดี๋ยวให้น้องไปเข้าสุขาก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องกำลังปวดสุขานะคะ นี่เข้าสุขาเองได้แล้วนะคะทุกคนเพราะว่าค่าสุขาก็เต็มแล้วนะคะโอ้ไม่ต้องบอกให้แม่ไปช่วยนะลูกหนูไปเข้าห้องน้ำเองได้นะ มิโกโตะจ๊ะรีบๆเข้าห้องน้ำเลยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่เนี่ยจะอาบน้ำให้หอมๆโอ้ย ผมก็กำลังเข้าอยู่เนี่ยแล้วผมจะได้เติบโตเมื่อไหร่นะอยากโตแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ปักเทียนให้มิโกโตะแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้มิโกโตะเนี่ย มาเป่าเทียนนะคะแล้วน้องคือเหมือนดีใจอ่ะคือผมจะได้โตแล้วอะดิผมก็ต้องดีใจอะสิคะ อุ้ยทุกคนเรามาลุ้นกันว่ามิโกโตะเนี่ยจะโดนเกมแกงไหมเนาะ เฮ้ยเป่าเทียนแล้วนะคะส่วนออนิวก็คือนอนหลับไหล อยู่หน้าตู้เครื่องซักผ้า อ่ะ เติบโตได้ยังลูกเติบโตเถอะ เนาะอ่ะส่วนคุณแม่ก็กินเค้กนะคะเราจะไม่จัดงานวันเกิดเนาะเพราะว่าเราขี้เกียจนะคะ ถึงเวลาเติบโตแล้วนะคะเลือกนะคะ1 2 3นะคะเป็นเด็ก บ้าบอนะคะเป็นเด็กเหมือนเด็กติงตองนะคะเดี๋ยวให้เลือกเป็น อะไรดีอ่ะเป็นเข้าชอบเข้าสังคมแล้วกันเนาะอ่ะนี่เลยนะคะเดี๋ยวไปดูหน้าน้องกันนะคะว่าน้องจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะสำหรับมิโกโตะนะทุกคน มันยังไงอะเหรอ เอ้ยพ่อหนุ่ม อ่ะทุกคนมาดูในแคสกันนะคะคือเกมก็ไม่ได้แกล้งนะคะทุกคนแต่ว่าในเกมมันอาจจะแบบว่าน้องทำหน้าแบบ นิดนึงเนาะหน้าตาน้องเนี่ยคือออกมาดีมากเลยนะคะคือเราไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะเพราะว่า skin เขาก็ใส่มาให้นะคะคิ้วก็ใส่มาให้เปลี่ยนแค่ทรงผมเท่านั้นนะคะอันนี้เป็นชุดทางการชุดกีฬานะคะชุดนอน ต่อมานะคะก็จะเป็นชุดปาร์ตี้นะคะ แล้วก็ต่อมาชุดว่ายน้ำ ต่อมานะคะก็จะเป็นชุด หน้าร้อนนะคะนี่มีพี่ช้างด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นชุดหน้าหนาวค่ะคือบอกเลยว่าเทพสร้างอยู่นะ ก็คือยีนพ่อยีนแม่ดีนั่นแหละ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาน้องทั้งสองนะคะมาที่งานเทศกาลนะคะเป็นเทศกาลเครื่องเทศนะคะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกมากเลยอ่ะโอ๊ยตอนนี้ฝนตกอ่ะชุดเปียกหมดเลยลูกก็เปียกโอ๊ยแม่พาผมมาทำไมเนี่ย โห หมดหลอดเลยเราเปียกฝนเลยนะเนี่ยเฮ้ยมาพามาทำไมก็ไม่รู้ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บเกี่ยวพืชนะคะตรงนี้เนี่ยจะมี น่าจะมีบลูเบอรี่แล้วก็น่าจะมีสตรอเบอรี่นี่ไงมีพุ่มสตรอเบอรี่ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บเกี่ยวพืชทั้งหมดนะคะ เข้าไปในกระเป๋าเนาะเผื่อไว้เราเนี่ยจะได้แบบว่าเอาไปปลูกนะคะอย่างสตรอเบอรี่เนี่ยเราก็จะเอาไว้กินเพื่อที่จะให้ได้ลูกสาวเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่ทันนะคะสำหรับพุ่มสตรอเบอรี่เนาะก็เพราะว่า เขาเปิดไฟแล้วนะคะก็พุ่มสตรอเบอรี่ยังเก็บไม่ได้นะคะเดี๋ยวให้น้องลองชิม อ่ะเดี๋ยวมากินแกงกะหรี่กันก่อนโอ้ยโอ้ยทำไมมันเผ็ดอย่างนี้เนี่ยโห เผ็ดมากเลยอ่ะ หุยเมื่อกี้เผ็ดมากเลยอ่ะเผ็ดแบบสุดๆหุยทำไมแกงกะหรี่ที่นี่มันเผ็ดจังเลยอ่ะแม่ครับผมอยากกลับบ้านแล้วอ่ะโอ้ยผมเปียกหมดแล้วนะเนี่ยพาผมกลับได้ไหม มิกาโตะมิกาโตะหนูจะกินแกงกะหรี่หรือลูก โอ้ไม่นะ โอ้ยไหนลองดูสิครับว่ากินแล้วมันจะเป็นยังไง เฮ้เจ้าหนูนี่มันเก่งจังเลยอ่ะมันกินเผ็ดได้ ผมว่า ขอชิมอีกคำหนึ่งแล้วกัน ว้ายเผ็ดมากเลยโอ้ยทำไมมันเผ็ดขนาดนี้โหเจ้าหนูกินแกงกะหรี่เลยเหรอจ๊ะขนาดคุณพี่เนี่ยยังกินอาหารธรรมดาเลยนะเนี่ยพี่กินเบอร์เกอร์เลยอ่ะไม่เผ็ดเหรอจ๊ะ ผมว่ามันก็ไม่เผ็ดมากนะครับไม่เผ็ดจริงๆหาจริงเหรอฉันว่ามันน่าจะเผ็ดนะเนี่ย ไม่เผ็ดจริงๆครับไม่เผ็ดเชื่อผมพี่ลองไปกินดูสิครับ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆกลับบ้านเลยนะคะนี่กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะมิโกโตะก็มาเล่นกับน้องนะคะเจ๊เอ๋เจ้าหนู เจ้าหนูน้อย เจ้าหนูน้อย นี่อยากจะบอกนะว่าแม่เราเนี่ย มีกิ๊กเยอะมากเลยนะอ๋อจริงเหรอครับ ผมจะไม่ใช่ลูกคนสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย แต่นายไม่ต้องเป็นห่วงนะ ยังไงแม่ก็รักนายอยู่แล้ว เพราะว่าสุดท้ายแล้วแม่ก็จะต้องบอกนายว่า นี่ฟังนะ เดี๋ยวยังไงแม่ก็รักลูกเท่ากัน โห อย่างนั้นผมสบายใจแล้วครับ ผมนึกว่าแม่จะไม่รักพวกเราซะแล้วโอ้ยน้องก็น่ารักเกินนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะ วาดภาพก่อนเนาะนี่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องมิโกโตะเนี่ยไปเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ ให้เจนนี่เนี่ยวาดภาพนะคะ ส่วนแท็บเล็ตเอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงโต๊ะละกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย น้องออนิวเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ เล่นแท็บเล็ตได้นะคะเดี๋ยวขายภาพวาดก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย skill คุณแม่ก็สูงอยู่นะทุกคน ก็ เราต้องรีบขายเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีเงินอยู่ 20,000 ซิมโมริออนนะคะ เราก็ตั้งใจว่าจะมีสักประมาณ 50,000 เราถึงจะย้ายนะ <laughs> เยอะเกินไปไหมอ่ะ 30,000 แล้วกัน 40,000 ก็ได้อะถึงจะย้ายเนาะ ก็น้องๆจะได้แบบอยู่บ้านนะคะ ทุกคนอยากให้น้องอยู่บ้านหรือว่าอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็สามารถพิมพ์บอกกันเข้ามาได้นะคะ เฮ้ย มีก็ต่อขึ้นนอนอ่ะทุกคนเฮ้ย ผมนอนก่อนแล้วนะคะพี่ๆ ฝันดีครับ หุยละมุนมากเลยอ่ะ คือนางน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน คือแบบ มิโกโตะโตขึ้นมาต้องหล่อมากๆเลยเนี่ยอ่ะน้องฝันดี มียิ้มด้วย ส่วนออนิวก็น่ารักนะคะ คือแบบ น่ารักจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ขายก่อนแล้วทำไมคุณแม่ไม่ขายเนี่ย ยังไงคุณแม่ช่วยขายก่อน อ๋อ เดี๋ยวจะต้องเอาลูกไปวางไว้ที่เปลก่อนนะคะ อ่ะ เอาวางไว้ก่อน อันนี้ นี่มาขายภาพก่อนนะ นี่เลย อ่ะ มา นี่เรียบร้อยนะคะ อ่ะ วาดภาพอีกสักหนึ่งนะคะทุกคน หาเงินก่อน ลูกๆนอนแล้วเนี่ย เจนนี่ก็ต้องหาเงินนะคะ ตอนนี้ออนิวเนี่ย การหยิบจับปลดล็อกแล้วนะคะ ทุกคน แรงมาก ไม่น่าเชื่อ ไฟไหม้ ไฟไหม้ ดับไฟก่อน ดับไฟ นี่กดดับไฟแล้ว ดับไฟเร็ว เจนนี่ดับไฟ เจนนี่หนูอย่าเพิ่งตุย เดี๋ยว เอาไงดี เอาไงดี เอาลูก นั่นแหละ เอาลูกหนีก่อน เดี๋ยว เอา เดี๋ยว เจนนี่ ไม่นะ เจนนี่ทำไมเอาน้องออนิวไป โอ้ my god เจนนี่ เฮ้ย เจนนี่เอาน้องออนิวไปวางไว้ตรงที่ไฟไหม้ เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมไม่อุ้มลูกหนีก่อน คือยังไงเนี่ย โห แม่ผมสุดยอดมากเลยครับ ดับไฟเองได้ด้วยโอ้ย ป้าก็เห็นแล้วจ้าเมื่อกี้ป้ากลัวมากเลยอ่ะโอ้ยแม่หนูนี่มันเก่งจริงๆโหผมยังขนลุกเลยอ่ะตอนแม่เอาน้องไปไว้ที่กองไฟอ่ะทุกคนตกใจมากเลยอ่ะคือเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นฮะไม่เป็นไรนะจ๊ะเมื่อกี้แม่ให้ความอบอุ่นกับลูกเฮ้ยไม่น่าใช่แล้วมั้ยเนี่ย ไม่น่าใช่ความอบอุ่นแล้วนะ เมื่อกี้แบบน้องเอาออนิวไปใส่ในกองเพลิง โอ้ยแม่ครับเมื่อกี้แม่สุดยอดมากเลยอะ ความสัมพันธ์กับครัวเรือนทำตามคำสั่งอะยอมรับนะคะกดยอมรับ แม่ก็ไม่เท่าไรหรอกจ้ะแต่แม่ว่าแม่จะเอาเครื่องซักผ้าออกไปเลยละกันทุกคน ก็คือเราเอาเครื่องซักผ้าออกไปเลยละกันเนาะส่วนยายหวานก็คือห้องเสียงดังอีกแล้วอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องให้มิโกโตะมาเคาะห้องก่อนนะ เฮ้ย
ป้า ป้า ยกเสียงดังหน่อยได้ไหมเนี่ยรำคาญมากเลยนะเนี่ย โอ้ย โอ้ยหงุดหงิดจังเลยเนี่ย มิโกโตะจ๊ะพูดกับป้าเขาดีๆสิจ๊ะระวังนะจ๊ะโอ้ยเจ้าเด็กคนนี้ เฮ้ยขัดขวางความสุขของฉันจริงๆฮะโหผมมันไม่เข้าใจเลยทำไมป้าต้องเสียงดังขนาดนี้ แต่ก็พูดกับป้าเขาดีๆก็ได้นะจ๊ะก็คือน้องโกรธมากเลยนะเนี่ยดูหน้าตาของน้องมิโกโตะนะทุกคน เอานิวจ๊ะทานแบบนี้นะจ๊ะ โหย เอ้ย ทำไมมันยากเย็นจังเลยอะครับเนี่ย ผมไม่อยากทำแล้วอะ สู้ๆหน่อยสิจ๊ะ โอ้ส่วนน้องมิโกโตะก็มาให้กำลังใจน้องอยู่ตรงนี้นะคะการคานปลดล็อกแล้วนะคะ นี่แปลว่า เราก็จะให้น้องเนี่ยมีโอกาสที่จะลองอาหารได้แล้วเนาะโอ้ยไม่เห็นเก่งเลยเด็กคนนี้เราเนี่ยคานเก่ง นั่งเก่งโอ้เก่งทุกอย่างอ๋อผมอยากเก่งเหมือนพี่มิโกโตะจังเลยอะครับ ถ้านายอยากเก่งเนี่ยนายก็ต้องฝึกบ้างนะไม่ใช่ให้แต่แม่ฝึกอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะให้ มิโกโตะเนี่ยมาเล่นกับน้องด้วยนะคะส่วนน้องเนี่ยก็ เล่นของเล่นได้แล้วนะคะเหมือนจะหยิบจับได้แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะให้ น้องเนี่ยจะได้ลองอาหารเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเด็กๆก็คือคุยกันนะคะมิกาโตะจ้าเป็นไงบ้างจ๊ะน้องเนี่ยเขาเติบโตแล้วนะผมก็ดีใจกับแม่ด้วยครับ ผมจะได้ไม่รำคาญกับไอ้เสียงเด็กนี่เฮ้ยทำไมร้องเหย่งเก่งจังเลยเนี่ย ก็คือตอนนี้นะคะเราก็สามารถให้น้องออนิวเนี่ยลองอาหารได้แล้วนะคะเดี๋ยวให้ลองอะไรดีอะลองนี้เลยละกันโยเกิร์ตเนาะ หรือว่าจะลองเป็นไอศครีม ลองเป็นไอศครีมนะคะก็จะลองอาหารจนกว่าน้องจะเจออาหารที่ชอบนะคะเราถึงจะให้น้องเติบโตนะคะนี่นั่งดูอะไรกันเนี่ยมนุษย์หมาป่าเอ๊ะหรือว่าเราจะไปมีลูกกับมนุษย์หมาป่าดีอะทุกคนหรือว่ายังไงดีทุกคนสามารถพิมพ์บอกกันเข้ามาได้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยช่วยกันตั้งชื่อให้เราด้วยนะคะทุกคนก็ เราก็ยังไม่ค่อยมีชื่อให้เด็กๆเท่าไหร่นะคะ อ่ะ มาลอง อาหารกันนะจ๊ะน้องออนิวนี่เลย อ้าม กินเลยจ้ะนี่ไอศครีมเย็นๆนะจ๊ะอ้ามน้ำน้ำ ผมยังไม่แน่ใจครับว่ารสชาตินี้มันรสชาติอะไร โอ้ยเด็กคนนี้มันเรื่องมากจริงๆนะเนี่ย น้ำน้ำ หุย มิกาโตะจะอย่าว่าน้องแบบนั้นสิจ๊ะโหก็ผมไม่ชอบน้องเขาเลยเนี่ยทำไม น้องเขาดูเรื่องมากจังเลยการทานอาหารครั้งแรกนะคะโอเคนะคะเนี่ยน้องไม่ชอบไอศครีมนะคะทุกคน คือแบบปกติเนี่ยเด็กจะชอบไอศครีมนะคะแต่ว่า มิโกโตะไม่ชอบนะคะ อ่ะงั้นลองอย่างอื่นดูละกันเนาะ
ผมยังไม่อยากลองผมขอเล่นก่อนได้ไหมครับ
โอ้โห ก็คือออนิวคือแบบ หน้าเลอะมากเลยอ่ะทุกคน อะไรกันเนี่ยกินสกปรกหมดเลอะเทอะมากเลยอ่ะแต่ก็ต้องลองอาหารไปให้จนน้องเจอของที่น้องชอบจริงๆนะไม่รู้ว่าจะลองทุกอย่างแล้วจะชอบไหมนะเนี่ยยังไม่แน่ใจ อ่ะงั้นลองอะโวคาโดหน่อยละกันเนาะ
ออนิวจ๊ะลองอะโวคาโดหน่อยไหมจ๊ะเฮ้ยต้องลองอีกเหรอครับเนี่ยโอ้ยแม่น้องเนี่ยทำไมเขาเลือกมากจังเลยเนี่ยโอ้ยหิวจังเลยเฮ้ยอ่ะเก็บไว้ดีกว่าไม่กินแล้วกัน
เฮ้ย ไม่ก็โตเรียกร้องความสนใจเหรอลูกหรือยังไง
โอ้ย ผมเนี่ย ไม่เข้าใจเด็กคนนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้น้องออนิวก่อนนะคะ
ออนิวจ้ามาเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้นะ นี่เลย น้ำเป็นไงบ้างจ๊ะ เย็นไหมจ๊ะ โอ้ยทำไมมันเย็นจังเลยอยากได้น้ำอุ่นๆ เอาอยากได้น้ำอุ่นๆเหรอจ๊ะ เดี๋ยวแม่เช็คน้ำให้ก่อนนะ แม่ว่าก็เท่านี้ก็น่าจะดีนะ เพราะถ้าร้อนกว่านี้เนี่ย มันน่าจะลวกผิวนะคะ
เอ๊ะ ลวกผิวคืออะไร มันน่าจะร้อนเกินไปนะคะ ก็เอาแค่นี้แหละนะคะ เดี๋ยวจะมีเหมือนจะมีงานเปิดท้ายขายของเนาะอีกหนึ่งงานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเด็กๆไปที่งานเปิดท้ายขายของก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยจะให้น้องโตละกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย น้องก็ยังลองอาหารไม่เจอว่าจะรักอะไรเลยนะคะทุกคน ก็ ดูอีกทีหนึ่งว่าจะแบบจะยังไงนะคะ จะได้ไปส่องผู้ที่งานด้วยนะคะ ว่าจะมีผู้แบบงานดีหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องก่อนนิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องตัวเหม็นฉึ่งมากเลยนะคะ เดี๋ยว เปลี่ยนผ้าอ้อมเสร็จเนี่ยก็จะเอาน้องเข้าเปลนะคะทุกคน นี่ โอ้โห หนูจะร้องอะไรขนาดนั้นนะออนิว ออนิวหนูอย่าเป็นเด็กเลี้ยงยากสิจ๊ะ หนูเลี้ยงยากเกินไปปะเนี่ยออนิว ใจเย็นๆนะลูก หนูดิ้น หนูซุกซน หนูร้อง หนูเสียงดังมากเลยอะ ยังไงอ๋อไม่ยอมเข้าเปลจะอยู่ที่ ตรงของเล่นเนาะ เข้าเปลดีกว่าเนาะออนิวเนาะ ส่วนมิโกโตะไปยืนทำอะไรอะลูก อ่ะมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เทศกาลเปิดท้ายขายของนะคะ มากับคุณอากิระด้วยนะคะทุกคน เนี่ยคุณอากิระก็คือหล่อมากเลยอะ อ่ะ นี่หรือว่าคุณอากิระจะหึงหวงเรา ก็เลยตามเรามา เอ๊ะหรือว่าจะยังไงเนี่ย คือเดาไม่ออกเลยอะทุกคน
ซื้อโคมไฟไหมคะ ขอซื้อโคมไฟหน่อยนะคะ แต่ว่าขอต่อรองราคานิดนึงเพราะไม่ค่อยมีเงินนะคะอ๋ออย่าต่อมากเลยค่ะคุณผู้หญิงซื้อไปเถอะ คือจะซื้อโคมไฟให้ลูกชายอะค่ะ ฉันให้ดอกกุหลาบคุณละกันนะคะ ลดให้หน่อยได้ไหมคะ ลดไม่ได้หรอกค่ะโหลดไม่ได้เลยเหรอคะ ทำไมอะคะ ต่อนิดเดียวเองทำไมจะลดไม่ได้อะคะ ลดไม่ได้ก็คือลดไม่ได้อะค่ะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไม่ซื้อก็ได้ค่ะ ทุกคน โห นี่คือ
นักร้องเปิดหมวก เดี๋ยวเราต้องให้ติปนักร้องเปิดหมวกก่อนนะคะ
นี่นะคะติปค่ะ
ไม่ค่อยมีเงินนะคะ แต่ว่าให้ติปนักร้องเปิดหมวก คือเขางานดีมาก เอ๊ะ หรือว่าเราจะ มีลูกกับนักร้องเปิดหมวกนะคะ โห เขาหล่อมาก เขาเหมาะที่จะเป็นแฟนหนู โห เขาหล่อมากจริงๆอะทุกคนนักร้องเปิดหมวก คือหล่อจริงๆ เฮ้ย คือดีอะ งานดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมชาวซิมของเมืองเราเนี่ยหน้าตาดีกันเยอะ เพราะว่าเราเนี่ยทำการ make over ทุกคนนะคะ ให้ชาวเมืองของเราเนี่ยหน้าตาดี ทุกคนตอนนี้เราจะจัดงานปาร์ตี้นะคะ ให้กับ น้องออนิวนะคะ นี่เลยนะคะ งานเลี้ยงวันเกิดนะคะอ่ะน้องออนิวนะคะ เพื่อสมเกียรตินะคะ เราก็ต้องจัดงานเลี้ยงเนาะเดี๋ยวเชิญ คุณฮันนะคะ แล้วก็เพนนีพิซซ่ามาด้วยนะคะ แล้วก็มิกโตะก็เป็นแขกนะคะ แล้วก็เอาใครมาอีกดี หรือเอาแค่นี้ เอาแขกแค่นี้ก็พอไหมหรือยังไงดี หรือว่าจะชวนคุณนักร้องเมื่อกี้มา เอ๊ะ หรือยังไง หรือยายหวาน เอ๊ะ อ่ะ เอาแค่นี้ละกัน เอา3คนนี่แหละ เนาะ เป็นงานเลี้ยงแบบ private นะคะ งานเลี้ยงแบบ private ด้วยนะ อ่ะ อ้าวอันนี้เลือกนะคะที่บ้านนะคะ นี่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้อง ออนิวนะคะ มาเป่าเค้กกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ปักเทียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อ นี่วันเกิดของลูกเราเหรอ คุณเจนนี่ ใช่ค่ะ วันนี้วันเกิดลูกของเราค่ะ อ้าว ทำไมไม่เอาน้องมา ต้องเอาน้องมาได้แล้วนะคะ อ๋อ น้องหลับอยู่ มานะคะ ขอให้ช่วยพาไปเป่าเทียน มาเลยมาเลยนะคะ คือมิโกโตะก็เป็นเด็กที่เข้ากับทุกคนได้นะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยจะไม่ค่อยชอบออนิวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เหมือนจะ รู้สึกว่าแม่รักออนิวมากกว่านะคะ แต่คือแม่เนี่ยต้องเลี้ยงน้องไงลูก เข้าใจไหม อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะ นี่สุ่มนะคะ 1 2 3นะคะ เป็น เด็กเจ้าเสน่ห์นะคะ ออนิวเป็นเด็กเจ้าเสน่ห์นะคะ ซิมก็จะมีเสน่ห์ คือเข้ากับผู้คนง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เด็กผู้คนก็จะชอบเด็กคนนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาจะออนิวมาเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องออนิวที่ cast กันนะคะ ว่าน้องเนี่ยจะหน้าตาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เราว่าเราจะเปลี่ยนสีผมให้น้องเนี่ยเหมือนสีผมของพ่อด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเรียกทุกคนมาทานเค้กกันก่อนนะคะ เราอยากเล่น ให้ ได้ จัดงานอีเวนต์ครบ ถึงเหรียญทองมากเลยอะแต่ไม่รู้ว่าจะถึงไหมเนาะก็จะพยายามนะคะเขามีอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะไปแบบ แต่งตัวเลยละกันเนาะจะได้ดูนะคะนี่ค่ะหน้าตาน้องออนิวนะคะน้องก็จะมีความแบบผิวแทนนิดๆนะคะตาฟ้าแล้วผมเหมือนพ่อเลยนะคะคือสีผมดีมากนะคะผิวคือดีมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดประจำวันของน้องนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นชุดทางการนะคะ ชุดต่อมาชุดนอนนะคะ แล้วก็ชุดต่อมานะคะ ชุดปาร์ตี้นะคะเฮ้ยน่ารักนะคะทุกคนชุดต่อมานะคะก็จะเป็นชุด ว่ายน้ำนะคะก็น้องก็จะมาในธีมสีเขียวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าร้อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าหนาวค่ะทุกคนนี่ออนิว ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องเจนนี่ด้วยนะคะก็มีทั้งไฟไหม้เนาะ EP นี้ทั้งฝนตกทั้งอะไรต่อมีอะไรนะคะ EP หน้าเนี่ยก็เราจะต้องได้พูดแล้วแหละจะต้องมีลูกเพิ่มแล้วนะคะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะคอมเมนต์ชื่อมาให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาเยอะๆนะคะอยากอ่านคอมเมนต์มากๆเลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ